สวัสดีครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ รายการคุยกันวันเสาร์กับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแชร์แล้วก็นะครับสอนฟรีนะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการอัปโหลดไฟล์ขึ้น Google Drive นะครับแล้วก็เก็บไฟล์ไว้ใน Drive แล้วก็มีลิงก์ที่ Google Sheet นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเรากรอกชื่อลงไปนะครับ แล้วก็ไปทำการอัปโหลดไฟล์นะครับที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกดปุ่มอัปโหลดนะครับ พออัปโหลดเสร็จนะครับ ถ้าข้อมูลถูกอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ มันก็จะฟ้องนะครับ หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาว่าอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นข้อมูลก็จะถูกเก็บเข้ามาที่ Google Drive นะครับ พร้อมทั้งกับนะครับลงไปที่ Google Sheet นะครับ อย่าพลาดนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเว็บแอปนะครับในการอัปโหลดไฟล์นะครับ สอนฟรีแจกโค้ดฟรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ